สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ส้มก็พามาอยู่กับเกมที่ คล้ายมาจอง อ่าเกมตัวนี้ลักษณะก็จะจ่ายคล้ายๆกับมาจองนะคะ แต่ว่าตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเกม Wild Bandito นั่นเอง มาเดี๋ยววันนี้ส้มก็จะลองเล่นกันเหมือนเกมมาจองเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ bet สี่ร้อยเลยค่ะ เอาทุนมาหนึ่งหมื่นเหมือน เกมตัวอื่นๆเลยนะคะ ต้องมาลุ้นด้วยกันว่าเกมตัวนี้จะเหมือนเขาหรือเปล่าเนาะ อ่าเปิดตัวมาค่อนข้างดีตัว J เยอะเลยค่ะ หมุนมาสองหมุนแรกได้มา สองพันแปดร้อย บาท ป้าเดี๋ยวเราหมุน auto ไปเลยนะคะ แต่ต้องย้ำว่าเกมตัวนี้ เท่าที่เคยเล่นมานะคะ ไม่ชอบการหมุนแบบ auto แล้วก็ไม่ชอบเทอร์โบ เดี๋ยวลอง run ทั้งสองแบบเลย auto แล้วก็ติดเทอร์โบไปด้วยนะคะ ดูว่าเกมมันจะเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมเงียบไหม สำหรับเกมตัวนี้ max bet อยู่แค่ สี่ร้อย บาท โอ้โห มาอยู่นะคะ เต็มจอ สองพันสี่ร้อย บาท สวย ตอนนี้ยังไม่ขาดทุนเลยสักบาทค่ะ เออ หมุนรอบนี้ก็คือเข้าเนื้อเรียบร้อย จ่ายไหม เราได้ติดกันมาทั้งหมด สามสี่ วันเลยนะคะ วันนี้จะเป็นอีกวันไหม นอกรอบไหม อุ้ยถ้าคิวมานะ เรียบร้อย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ โอ้โห ปังจริงๆค่ะ ส้มเล่นช่วงเวลาเดิมเลยนะคะ บ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงนะคะ หรือประมาณหลังจากเที่ยงครึ่งไปแล้วอะ อุ้ยวายจับอย่างสวยค่ะ เจมาอย่างดีค่ะ เอาอีกแล้ว คิว คิวอีกแล้ว โอ้ โอ้โหนะคะ เมื่อกี้ จ่ายมาดีมากๆ นี่ สิบ มาอีกรอบนึงค่ะ อุ้ยได้ลุ้นอีกแล้วนะคะ เกมตัวนี้ ถือว่าวันนี้ส้มมาเล่นแบบว่าฉีกทุกกฎของการไม่แตกของมันเลยนะ เช่นหมุน auto ติดเทอร์โบเนี่ย ส้มเคยเล่นมาไม่เคยแตกเลยค่ะ รอบนี้ ต้องมาแล้วไม่ลงอะ ยังขาดนะคะ อ้าว scatter โอ้ว่ายังไงพี่ไม่ลงนะคะ ผีหลอกไปแล้วหนึ่งดอก เกมตัวนี้นะคะ ในทุกๆเกมของค่าย พี จี นะ มันก็จะมีเรื่องเล่าหรือว่าคล้ายๆว่าการทำเกมมาหนึ่งเกมมันก็เหมือนมีแรงบันดาลใจเนาะสำหรับคนที่สร้างเกมมา อย่างเกมตัวนี้นะคะ ก็ น่าจะได้แรงมาแรง แรงบันดาล โอเคค่ะ เรากลับกันไปที่สาระต่อนะคะ สำหรับเกมตัวนี้ก็น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก ผี ผีนะคะ เอ้ยไม่ใช่ผี โจร โจร เอ่อ เม็กซิกันนะคะ มันก็เลยรูปลักษณ์ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าจะเป็นตัวโจรเลยมันก็น่าจะคล้ายๆกับเกม ในค่ายสล็อตแพทเมติกเพย์มั้งก็เลยเออเป็นผีซะเลย มั้ง โอ้โห อันนี้อย่างรู้อย่างกับความคิดเขาเลยนะคะ โอเคมา เรามาต่อกันที่หน้าเกมต่อนะคะ สาระเยอะละ สาระเยอะไปตอนนี้ มาอยู่ที่ อุ้ย อันนี้ดีค่ะ ราคาดี สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มาดูว่าวันนี้ มาดูว่า <laughs> ตกเร่าหน่อยนึง อ่า มาดูว่านะคะ วันนี้มาจอง เอ้ย ไม่ใช่ เอียงวะ เออ Wild Bandito นะคะ จะแตกแสนทำมาจองหรือเปล่านะ เออ แก้วมาค่ะ นั้น มา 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 ขอยาต่ำกว่า สามหมื่น นะคะ โอ้โห ไหลลงนะคะ ไม่จ่ายแล้วอะ scatter มาสักดอกหน่อยนะคะ มาไหม ขอหน่อยค่ะ ขอโบนัสหน่อยค่ะ แตกนะคะ สี่ร้อยบาท โอ้ย อุ้ย ห้าพัน ดีนะ เออ มาค่ะ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาท แต่ก็ยังไม่ขึ้น สามหมื่น เลย ครั้งแรกเราได้มาถึง สามหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอดันให้มันแตกแสน เท่ากับมาจองแล้วกัน แต่ว่าจะได้หรือเปล่า ดวงไม่ดีก็น่าจะเสียค่ะ หืม หกสิบ บาท ปั่น สี่ร้อย ดูท่าแล้วแบบ ขอปิดเทอร์โบนะคะ แล้วก็ มาเราหมุนเอง ดูว่าเกมจะจ่ายไหม เพราะเขาไม่เคยชอบเทอร์โบอยู่แล้วไงเกมตัวเนี้ย หรือว่าไม่เทอร์โบก็จะไม่จ่าย เพราะว่าเกมมันไม่จ่ายแบบนี้ปะ อ่ามาเดี๋ยวเราไป กะว่าจะชวนไปติด auto นะคะ หมุน auto ไปติด auto โอเคค่ะ ไปเลย ถ้าหมุนนานๆมันเมื่อยมือนะคะ จ่ายไหมจ่ายไหม โอ้ยไม่จ่ายเลยนะคะ หลังจากจ่ายไปตั้งแต่หน้าเกม เริ่มเกมนะคะ แล้วก็ยังไม่อยากจะจ่ายอีกเลยอะ ขอให้ไหลตัว เค มาค่ะเรียบร้อย ขอให้ไหลเลขสิบไม่ลงนะคะ แต่ได้มา ห้าพันสองร้อย บาท ยังไงต่อ อากีต้าค่ะ อ่า สำหรับเกมนี้นะคะ ก็ ก็อะไรเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ ยังถือว่าเราได้กำไรอยู่นะคะ กะว่าจะเล่นมุกอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยให้ไม่เบื่อ แต่ก็คิดไม่ทันนะคะ โอเค เราอยู่ที่หน้าเกมกันต่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเล่นมุกไม่หาแต่ผู้ชมเครียดอีก สองหมื่น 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 อย่าลด อย่าลด ลุ้นกันหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะ หนักหนาสากัด หนักหนาสาหัส ไม่ใช่หรอ โอเคมาค่ะ เค ไม่ลงนะคะ J ไม่มาแถวสอง เค ไม่ลงแถวหนึ่ง โอ้ย free spin นี่หายากจริงๆนะคะ ไม่ลงให้เลย ยาวนานมากคลิป ยาวนานเหมือนเดิมค่ะ เอาได้ตัว J ค่ะ ขอ free spin สักรอบเดี๋ยวจะเลิกแล้วนะคะ ทำไมลิ้นพันๆกัน โอเค เดี๋ยวส้มจะเหลือไว้ที่ สองหมื่น บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าเกมไม่จ่าย ขออนุญาตไม่ดันต่อแล้วนะคะ กำไร หนึ่งหมื่น บาทพอแล้วค่ะ สำหรับใครที่อยากดูเกมอื่นนะคะ ในค่าย พี จี หรือว่าค่ายไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงส้มรู้สึกว่าเกมนั้นจ่ายดีแตกดีเดี๋ยวส้มไปเล่นให้นะคะ เฮ้ย อุ๊ย ขอหนึ่งทีเถอะ อืม วันนี้ผิดหวังมากเลยกับตัว scatter นี่เล่นไม่ลงให้เลยนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่า สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วกันนะคะ อ่ะ เกมยังจ่ายอยู่นะ โอเค หกร้อย ถ้าดันต่อเราจะมีโอกาสได้หรือเปล่า ดูเกมก็ยังไหลไม่หยุดเลยนะคะ ได้เคมาต่อเนื่อง สองหมื่นสี่พัน บาท โอ้ย ขอให้มา ขอให้มา มันหายไปไหนตัวหนึ่งเนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เหลือไว้กันที่ สองหมื่น บาทนะคะ สำหรับเกมนี้ก็ถือว่ายังจ่ายดีอยู่ แต่ว่าให้ถึงแสน รู้สึกว่าจะยังดันไม่ได้นะคะ ก็วันนี้เก็บกำไรไว้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ทุนเรา หนึ่งหมื่น รวมกัน สองหมื่น บาท ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้ส้มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเท่านี้ บ๊ายบาย